สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนะครับก็ดูมีท่าทีนะที่จะขยายตัวบรรปลายอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อมีแผนการต่างๆของทางตะวันตกที่ตระเตรียมไว้นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ ทหาร แปดแสนนายความหวาดกลัวปูตินหลอนชาติเนโต้หรือไม่ เยอรมันนะครับเตรียมพร้อมสำหรับสงครามเต็มรูปแบบหรือไม่ เนโต้นะครับพร้อมที่จะต่อสู้รัสเซียหรือไม่รายงานกล่าวอ้างต่างๆ สื่อนะครับรั่วไหลแผนการสงครามของเยอรมันต่อรัสเซียแผนปฏิบัติการเยอรมัน ทหาร แปดแสนนายพาหนะ สองแสน คัน กระทรวงกลาโหมเยอรมันนะครับได้สร้างเครื่องมือบรรดาแผนฉุกเฉินเหตุการณ์ที่อาจขึ้นเกิดขึ้นได้สำหรับความขัดแย้งที่เป็นไปได้กับรัสเซียรายงานกล่าว ตามรายงานนะครับ The Spiegel และ Bild นะทาง หลวงนะครับสำคัญของเยอรมันนะอาจจะอยู่ที่นะการจัดการโดยสมบูรณ์ของเนโต้ แผนการของกระทรวงกลาโหมเยอรมันคาดหวังบรรดาพลเมืองของพวกเขาที่จะช่วยเหลือทหารเนโต้ในกรณีของสงคราม เดือนที่แล้วนะครับรัฐบาลเยอรมันได้ปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นนะครับของคู่มือแนะนำช่วงเวลาสงครามของพวกเขาเป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คู่มือแนะนำช่วงเวลาสงครามใหม่รวมถึงมาตรการอย่างเช่นนะครับการบังคับระดมพลเกณฑ์ทหารและการบังคับนะบรรดาผู้ผลิตต่างๆที่จะผลิตสินค้าสำหรับสงครามที่มีความเป็นไปได้ต่อรัสเซีย ตามรายงานนะครับแผนนะช่วงเวลาสงครามที่ถูกจำแนกของเยอรมันเนี่ยได้ถูกตั้งชื่อนะครับว่าเป็นแผนปฏิบัติการเยอรมันนะครับ Oplan ดี อี ยู นะฮะ แผนปฏิบัติการเยอรมันเนี่ยมุ่งหมายที่จะเคลื่อนพลทหารเนโต้ แปดแสนนายและพาหนะ สองแสน คันอย่างรวดเร็ว บรรดารายละเอียดสำคัญของแผนปฏิบัติการเยอรมันจากแหล่งข่าว รายงานนะครับ The Spiegel และ Bild ว่า แผนการช่วงสงครามใหญ่ที่จะรบ รัสเซีย การเคลื่อนพลทหารเนโต้ แปดแสนนายและพาหนะ สองแสน คัน การปิดทางหลวงที่สำคัญต่อการจราจรของพลเรือนสำหรับการเเคลื่อนไหวทหารต่างๆบรรดาชุมชนท้องถิ่นต่างๆนะที่จะจัดส่งการสนับสนุนที่มีความจำเป็นต่อกองทัพ การสร้างนะค่ายเชลยสงครามในความขัดแย้ง การจัดการของบรรดารถถังและยุทธภัณฑ์อื่นๆจากเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมภายใน สามถึงหก เดือน ราฟไทเลอร์นะครับของสำนักงานกลางเพื่อการปกป้องพลเรือนของเยอรมันเตือนของการปฏิบัติการต่างๆของศัตรูที่มีความเป็นไปได้ซึ่งอาจจะสามารถขัดขวางการเคลื่อนไหวนะของทหาร เราประเทศเนโต้นะครับได้กล่าวหารัสเซียของการเก็บแผนการต่างๆไว้ในใจที่จะโจมตีกลุ่มตะวันตกนั้น ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆของเนโต้ว่าเป็นเรื่องไร้สาระและจุดๆๆกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะครับกล่าวว่ากองกำลัง ได้เพิ่มนะครับการบุกนะทางอากาศและก็ทางพื้นดินนะครับต่อยูเครนรัสเซียนะครับได้กำไรแผ่นดินในทางตะวันออกยูเครนและกองกำลังของเคียฟนะครับอยู่บนความเสียเปรียบนะในหลายภูมิภาคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ย ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าขณะนี้เนี่ยทางตะวันตกเองนะครับก็มีแผนสำรองนะแผนฉุกเฉินก็คาดการณ์สถานการณ์ว่าถ้าเกิดนะมีสงครามร่วมกับทางรัสเซียเนี่ยนะครับเขาจะเคลื่อนพลยังไงนะก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำคลิปเล่าให้ฟังแล้วว่ามีการเตรียมระเบียงนะแผ่นดิน ว่าจะส่งกำลังพลนะครับนะจากเนเธอร์แลนด์นะยกพลขึ้นบกอะคล้ายๆแบบนี้นะครับจะส่งทหารเนโต้แปดแสนนายแล้วก็พาหนะ สองแสน คันเนี่ยมาสู่แนวหน้าได้อย่างไรนั่นคือส่งผ่านไปทางเยอรมันนะครับอาจจะมีการปิดทางหลวงไว้ให้ประชาชนพลเรือนเนี่ยนะครับในการใช้จราจรนั่นเอง แล้วก็ในระหว่างทางก็จะให้ประชาชนนะครับนะส่งเสบียงนะลำเลียงช่วยกำลังคนนะในการกินอยู่อาศัยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ มีการเขาเรียกว่า ชุมชนท้องถิ่นนะที่จะจัดส่งการสนับสนุนเนี่ยที่มีความจำเป็นต่อกองทัพนั่นเอง ก็คล้ายๆกับการเตรียมนะในช่วงของสงครามใหญ่ๆนะอย่างสงครามโลกนี่เป็นต้นนะครับเขาเริ่มเตรียมแผนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ